สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว BoonNews ครับ ในวันนี้ตรงกับวันพุธที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผมรณกร เอี่ยมกำชัย และทีมข่าว BoonNews ครับ คุณผู้ชมครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้นะครับมีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ก่อนที่เราจะไปติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญครับเช่นเคยจะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า สร้างแต่บุญอย่าไปสร้างบาป สิ่งที่ไม่ดีอย่าไปทำกันนะ อย่านึกว่าเราทำบุญเยอะแยะแล้วเดี๋ยวบุญนี้จะช่วย บุญนะช่วย แต่บาปก็ต้องไม่ทำ ไม่อย่างนั้นแล้วก็บุญกับบาปก็ต้องต่อสู้กันอยู่ แทนที่เราทำบุญร้อยจะได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปดำเนินชีวิตด้วยความประมาทก็ต้องแบ่งเอาบุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมอีก ทำร้อยก็เหลือนิดเดียวมันก็ไม่คุ้มกัน และแถมมีวิบากติดตัวไปอีกถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ ดังนั้นนะครับให้เราประกอบเหตุสังเกตผลสนใจเถิดประเสริฐนักนะครับในเวลานี้ครับคุณผู้ชมมาตามระลึกนึกถึงบุญกันนะครับในการจัดงานบุญทอดผ้าป่าเพื่อทำนุบำรุงวัดซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่สิบสามครับโดยเมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายของการจัดงานบุญทอดผ้าป่าในปีนี้ดังนั้นเดี๋ยวไปร่วมกันติดตามรับชมภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญของพิธีทอดผ้าป่าทำนุบำรุงวัดบางขันจังหวัดปทุมธานีกันครับ การสืบสานภารกิจธรรมยาตราได้สร้างความปลื้มปีติขยายไปสู่วัดในชุมชนต่างๆเพื่อให้ชาวพุทธได้ทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดเดือนมกราคมซึ่งได้ร่วมกันทอดผ้าป่าทำนุบำรุงศาสนสถาน ดังเช่นครั้งนี้นะครับที่ได้มาร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดบางขันจังหวัดปทุมธานี โดยภายในงานได้รับเกียรติจากดร.สุภวรรณ การุญยวี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชุมชนบางขันเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยสาธุชนทุกท่านนะครับนำโดยกัลยาณมิตรพรสันกำลังเอกครับนำผู้มีบุญในการเวียนพระทักษิณรอบอุโบสถของวัดบางขันด้วยความปลื้มปิติใจ จากนั้นนะครับดร.สุภวรรณ การุญยวีครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชุมชนบางขันได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูปทุมจริยานุวัตรเจ้าวาดวัดบางขันเป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และคณะพระธรรมยาตรานะครับในการประกอบปุญญกริยา โดยผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร จากนั้นนะครับได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเพื่อชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญกุศล ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรพรสันกำลังเอกครับได้นำผู้มีบุญทุกท่านกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ท่านประธานสงฆ์กล่าวคำพิจารณาผ้าป่าครับ หลังจากนั้นนะครับผู้แทนสาธุชนผู้มีบุญลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้นำทุกท่านในการกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม กล่าวคำถวายน้ำปานะ กล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ กล่าวคำถวายคิลานเภสัชยารักษาโรค กล่าวคำถวายผ้าไตรกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานและกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นนะครับผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยเทยธรรม เบื้องหน้าของคณะสงฆ์ตามด้วยการน้อมถวายบริวารผ้าป่านะครับอันมีปัจจัยเพื่อทำนุบำรุงศาสนสถาน พร้อมทั้งเด็กดีวีสตาร์ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกแล้วก็ผู้แทนชุมชนครับในการน้อมถวายบริวารผ้าป่าต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์อีกด้วย ซึ่งในช่วงเวลาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารยังมีชีวิตอยู่นะครับท่านเคยเมตตาคำนวณบุญให้กับผู้มีบุญทุกท่านที่เดินทางไปทอดผ้าป่าที่วัดปากน้ำด้วย ว่าจะได้เป็นดวงบุญใสๆนะครับขนาดประมาณ หนึ่งพัน วานั่นเอง จากนั้นผู้มีบุญครับได้พร้อมใจการกรวดน้ำรับพรพระนะครับอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปีติใจนะครับที่ทุกท่านได้ประกอบบุญญกริยาและน้อมนำบุญนี้บูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารอนุโมทนาบุญนะครับในพิธีทอดพระป่าทำนุบำรุงศาสนสถานณวัดบางขันตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ คุณผู้ชมครับตลอดเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับพวกเราผู้มีบุญทุกท่านมีความปลื้มปิติใจ ในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชา มหาปูชนียาจารย์ครับพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่สิบสามนึกถึงคราใดนะครับก็เกิดความปลื้มปีติใจในทุกๆครั้งดังนั้นในวันนี้ครับ BoonNews มีบทสัมภาษณ์ของผู้มีบุญครับที่ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมส่วนว่าความปลื้มปีติใจและความประทับใจจะเป็นอย่างไรไปร่วมติดตามรับฟังแล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
โอ้โหอลังการมากรู้สึกแบบ ยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยท่านเดินมาขนลุกด้วยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นบุญกับตัวเองและครอบครัววันนี้ก็มากันหมดเลยลูกแล้วก็แม่แล้วก็ครอบครัว
ประทับใจนะคะแล้วก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนนะคะที่ที่ได้มาร่วมปลื้มกับกับความยิ่งใหญ่ของการเดินธรรมยาตรา
บุญนี้เกี่ยวเนื่องกับ การบูชาครูนะคะ พระผู้ปราบมาร ก็เป็นบุญที่เราได้บุญมากๆ
พอพูดถึงหลวงปู่สดเมื่อไหร่ขนลุกทุกทีแล้วก็พูดหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อไหร่น้ำตาก็ไหลลงมาเพราะว่าไม่คิดว่าจะทำโครงการดีๆโครงการใหญ่ๆได้ขนาดนี้ค่ะ
สุขใจมากล้นพ้นบุญทวีมากมาย รวมโปรยดอกไม้ ด้วยใจเลื่อมใสชื่นบาน เส้นทางของหลวงปู่เชิดชูอนุสรณ์สถานเหล่าลูกหลานพร้อมใจกันในวันนี้
พอดีวันนี้ได้มาเยี่ยมแม่ที่คลองสามเอ่อก็มาถึงนี่ประมาณเที่ยงกว่าๆพอเห็นเขาตั้งพิธีตรงนี้ก็รู้สึกแบบปลาบปลื้มก็เลยอยากมาร่วมบุญด้วยก็มาตั้งแต่ขบวนแรกเลยค่ะตั้งแต่เห็นหลวงปู่เลยแล้วก็วันนี้ได้มาก็รู้สึกดีใจและปลื้มปิติในกับพิธีมงคลในวันนี้ ก็พระสงฆ์ก็ เยอะแล้วก็ญาติโยมที่มาตรงนี้ก็เยอะมากก็รู้สึกว่าเป็นบุญกับตัวเองและครอบครัววันนี้ก็มากันหมดเลยลูกแล้วก็แม่แล้วก็ครอบครัวพี่น้องมาหมดเลยค่ะ ปลื้มค่ะปลื้มปิติแล้วก็ศรัทธาใน หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญมานานมากแล้วโอ้โหอลังการมากรู้สึกแบบ ยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยท่านเดินมาขนลุกด้วยค่ะรู้สึกเหมือนเหมือนได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่ง เหมือนได้เห็นท่านอีกครั้งหนึ่งจริงๆเลยนะคะถ้าใครได้มาอยู่ตรงนี้จะไม่รู้หรอกค่ะว่าเหมือนแบบ รู้สึก แบบเหมือนท่านมาตรงนี้มาโปรดตรงนี้จริงๆค่ะเพราะว่าปีนี้ก็คือปีแรกที่มา คือบารมีของท่านอ่ะคือมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเราก็ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรอะรู้แต่ว่าศรัทธาท่านนะคะรู้ว่ามีบุญที่ได้มากราบท่านได้มาร่วมบุญในตรงนี้และครั้งนี้ด้วยค่ะเรามาวันนี้เราก็รู้สึกแบบว่าโอ้โหผู้คนมาเยอะแยะมากมายเลยเหมือนยังคือรำลึกถึงท่านอยู่อะค่ะ รำลึกถึงหลวงปู่อยู่
โครงการนี้นะคะถือว่าเป็นโครงการที่ทำให้เด็กๆเยาวชนในชุมชนนะคะได้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะที่ท่าน ได้มาเดินตั้งต้นในชุมชนของเรานะคะทำปกติแล้วพระนะคะก็จะอยู่ในวัดนะคะเราต้องพาเด็กๆเข้าวัดแต่โครงการนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่เยาวชนนะคะรวมถึงตัวเราเองด้วยจะได้เข้าใกล้ นะคะใกล้ชิดพุทธศาสนาแล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมนะคะในการเผยแพร่พุทธศาสนาส่วนหนึ่งด้วยนะคะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ความเป็นระเบียบนะคะการบริหารจัดการที่ดีเยี่ยมนะคะแล้วก็ในเรื่องของ พระสงฆ์นะคะทุกรูปถือว่ามีความ สง่างามนะคะก็แสดงถึงความเข้มแข็งของพุทธศาสนาด้วยนะคะก็ประทับใจนะคะแล้วก็ภูมิใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนนะคะที่ที่ได้มาร่วมปลื้มกับกับความยิ่งใหญ่ของการเดินธรรมยาตราการสาธุนะคะก็เหมือนเป็นการเปล่งวาจานะคะที่แสดงถึงความ ความยินดีที่เราได้เข้ามามีส่วนนะคะในการส่งท่านเดินนะคะเป็นต้นทางจนไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ
ตั้งแต่วันแรกอะค่ะที่ได้มีโอกาสพอทราบข่าวว่าจะมีโครงการธรรมยาตราในปีนี้ค่ะก็รู้สึกปลื้มแล้วก็คิดว่ากิจกรรมปีนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะกับอายุที่มากขึ้น บุญที่เราจะต้องเร่งสั่งสมนะคะว่าจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการต้อนรับในเรื่องของการไปทอดผ้าป่านะคะหรือว่าทุกๆกิจกรรมที่โครงการแจ้งมาค่ะตัวเองไม่เคยมีข้อแม้เงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะมีงานใดที่หมู่คณะมอบหมายหรือว่าโดยส่วนตัวเองอะค่ะเพราะว่าคิดว่าบุญเนี้ยเป็นบุญใหญ่มากๆยากที่จะมีใครที่จะดำริโครงการแบบนี้ได้นะคะและโดยเฉพาะ บุญนี้เกี่ยวเนื่องกับ การบูชาครูนะคะพระผู้ปราบมารก็เป็นบุญที่เราได้บุญมากๆแล้วปีนี้ก็ปลื้มมากตรงที่ว่าได้เห็นหลวงปู่อะค่ะเทวรถหลวงปู่ผ่านทีไรรู้สึกว่าท่านยิ้มกับเรา ก็ปลื้มปิติแล้วก็จะอธิษฐานจิตทุกครั้งนะคะรู้สึกว่าตัวเองได้ ได้สร้างบารมีเพิ่มขึ้นมากๆค่ะ ก็ไม่เสียดายที่ ได้เกิดมาชาตินี้นะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะที่ได้ดำริให้มีโครงการแบบดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมต้อนรับพระธรรมยาตราปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะที่ได้มาเพราะว่าก่อนที่จะได้รู้จักที่นี่พี่สาวเป็นคนแนะนำพามานะคะแล้วก็ได้ดู เอ็ม วี ของเอ่อกิจกรรมนี้ของปีปีที่ผ่านมาแล้วเพลงเพราะมากค่ะเพลงพระธรรมยาตราพอฟังแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็ปลื้มปิติมากแล้วก็ฟังทีไร เราจะจุกอยู่ในอกมันเหมือนแบบ เราปลื้มมากแล้วเราบอกว่าปีนี้เราตั้งใจแล้วว่าเราต้องมาให้ได้ แต่ที่มาให้ได้มากกว่านั้นคือตรงที่ว่าเราได้เริ่มจากการปลูกดอกไม้ที่จะมาใช้ต้อนรับพระธรรมยาตราค่ะคือได้ปลูกได้เก็บ แล้วก็ได้ปลีแล้วก็ได้โปรยดอกไม้นะคะแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของการโปรยดอกไม้ที่ต้อนรับพระธรรมยาตรารู้สึกว่าไม่อยากให้มันสิ้นสุดลงไปเลยนะคะอยากให้มีแบบนี้ทุกๆวันเลยรู้สึกว่า มีความสุขจังเลยค่ะแล้วก็ได้เห็นผู้คนมากมาย พี่น้องของเราเป็นญาติธรรมทุกๆท่านมีความสุขมากทุกคนมีรอยยิ้มไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันเลยค่ะแล้วก็ พระทุกรูปท่านแบบตั้งใจมากๆไม่ใช่มีแต่คนไทยนะคะที่มามีต่างชาติมาด้วยมาร่วมกันด้วยแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นแบบสามัคคีกันมากๆนะคะแล้วก็วันนี้สิ้นสุดลงด้วยชิตังเมก็รู้สึกว่าเราทำสำเร็จแล้วเราทำได้คือพอพูดถึงหลวงปู่สดเมื่อไหร่ขนลุกทุกทีแล้วก็พูดหลวงพ่อธรรมชโยเมื่อไหร่น้ำตาก็ไหลลงมาเพราะว่าไม่คิดว่าจะทำโครงการดีๆโครงการใหญ่ๆได้ขนาดนี้ค่ะ ปลื้มปิติมากๆเลยค่ะไม่รู้จะพูดออกมาเป็นยังไงคำพูดให้คำพูดให้แบบมันได้ดีกว่านี้อันนี้คือออกมาจากใจจริงๆเลยค่ะตอนที่ไม่เข้าใจโครงการนี้เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไปเพื่ออะไรหรือทำเพราะอะไรจนเราต้องไปเซิร์ชหาข้อมูลว่าธรรมยาตราคืออะไรเพราะเราไม่เคยเลยพอไปได้อ่านแล้วมันรู้สึกลึกซึ้งมากไม่ธรรมดามากๆว่า มันจะทำได้หรอเป็นไปได้หรอที่ต้องใช้ดอกไม้เยอะแยะมหาศาลขนาดนี้มันมันทำได้จริงๆหรอพอมาได้สัมผัสแล้วโอ้โหมันเหลือเชื่อมากๆค่ะ อยากให้คนทั่วโลกได้เห็นได้รู้แล้วก็อยากให้มีแบบนี้ตลอดไปนะคะ
พระธรรมยาตรา ยาตราด้วยใจผ่องใส ประกาศใช้เชื่อมสายธรรมพระศาสนา จากกี่ภพ กี่ชาติไม่ยอมคลาดคลา ขอบุญญาพาพบสุขพ้นทุกข์ภัย จากกี่ภพ กี่ชาติไม่ยอมคลาดคลา ขอบุญญาพาพบสุขพ้นทุกข์ภัย ขอบุญญาพาพบสุข พ้นทุกข์ ภัย
มากันที่ข่าวต่อไปนะครับชมรมพุทธศาสตร์สากลสถาบันพัฒนาเยาวชนโลกครับได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลวันคล้ายวันมรณภาพปีที่สิบเอ็ดของพระเดชพระคุณพระพุทธวรยานอดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารครับ ชมรมพุทธศาสตร์สากลสถาบันพัฒนาเยาวชนโลกนำโดยนายสันติรุ่งสุขพลากรประธานชมรมพุทธศาสตร์สากล พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลวันคล้ายวันมรณภาพปีที่สิบเอ็ดพระเดชพระคุณพระพุทธวรยานอดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารรูปที่ห้าณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรา โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิราธิบดี เจ้าวาดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเป็นประธานสงฆ์ โดยผู้แทนคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยผู้แทนจากชมรมพุทธศาสตร์สากล พร้อมด้วยบุคลากรเจ้าหน้าที่และสาธุชนได้น้อมนำผ้าไตรและปัจจัยไทยธรรมถวายสมทบในการบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ด้วย สำหรับพระเดชพระคุณพระพุทธวรยานเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่สร้างคุณูปการมากมายทั้งด้านการปกครองคณะสงฆ์ด้านการศึกษาสาธารณสงเคราะห์ด้านการเผยแผ่ เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยเจ็ดครั้ง เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา เผยแพร่ทางวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตลอดจนได้เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ในโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทของวัดพระธรรมกายมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา โดยมีสัทธิวิหาริกเป็นพระภิกษุจำนวน สี่พันสามร้อยสามสิบสี่ รูป สามเณรจำนวนทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยสาม รูป รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบเจ็ด รูป นับได้ว่าเป็นพระอุปัชฌาย์ที่มีจำนวนสัทธิวิหาริกที่มากที่สุดรูปหนึ่งของประเทศไทยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้มาติดตามรับชมรับฟังข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News วันนี้นำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกันที่ภาคพื้นยุโรปกันก่อน นั่นคือกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ครับได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดครับ ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับวัดพระธรรมกายเวลลิงตันมีทั้งคณะกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมงานบุญในพิธีบูชาข้าวพระ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและสั่งสมเสบียงบุญติดตามตัวไปถึงที่สุดแห่งธรรม โดยท่านประธานสงฆ์ครับนำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นนำทุกท่านปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาทั้งในภาคภาษาอังกฤษและภาษาไทยเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเหมาะสมที่จะเป็นมหาทานบารมี จากนั้นผู้มีบุญกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุพรรณกุลวรรณาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นผู้มีบุญนะครับตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและร่วมกันประเคนภัตตาหารเพลนะครับแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เพื่อเป็นการสั่งสมเสบียงบุญติดตามไปในภพชาติเบื้องหน้าและเป็นการประกอบบุญญกริยาจากทานามัยครับบุญที่สำเร็จด้วยการถวายทานแด่ทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐ ในวันนี้นะครับเราก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของสาธุชนทุกๆท่านนะครับที่ตั้งใจมาวัดในการประกอบบุญญกริยาร่วมกัน ส่วนภาคบ่ายครับเป็นพิธีทอดพระป่าบำรุงวัดประจำเดือนกุมภาพันธ์โดยมีกัลยาณมิตรการทิตาคอลวิลด์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้นะครับได้น้อมถวายพระป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นสาธุชนร่วมกันในพิธีกล่าวคำถวายสุวรรณรังสรรค์เพื่อปฏิสังขรณ์รังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์โดยมีกัลยาณมิตรไพลินอินทรประเสริฐเป็นผู้แทนนำกล่าว ตามด้วยการถวายปัจจัยนะครับไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นครับเป็นช่วงเวลาธรรมกายทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจของทุกท่านให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมประกอบพิธีกรรมนะครับผ่านการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวอีกด้วย จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโภชนียกถานะครับแล้วก็นำคณะสงฆ์ให้พรคณะเจ้าภาพกรวดน้ำรับพรพระถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนี่เป็นกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นณวัดพระธรรมกายเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ครับ มาต่อกันที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลนะครับสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีสวดธรรมนิยามอุทิศถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์และพิธีทอดพระป่าบำรุงวัดเนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ในวันมหาปูชนียาจารย์นะครับวันที่สามกุมภาพันธ์คณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นนำทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ตามด้วยนะครับเมื่อใจใสใจสว่างดีแล้วทุกท่านได้พร้อมใจกันถวายดอกไม้บูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ และเข้าสู่พิธีสวดธรรมนิยามน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรปิติลีพัฒนพันธ์ครับเป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรอมนิตนะครับตันสมบูรณ์เป็นผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพจุดเทียนธูปบูชาด้านหน้าพระธรรม จากนั้นผู้มีบุญร่วมกันกล่าวคำอารัธนาศีลห้าครับ พิธีกรกล่าวคำอารัธนาธรรม คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพนะครับได้พร้อมใจกันทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ ตามด้วยนะครับผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานเพื่อน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์และอุทิศบุญกุศลไปยังบุคคลอันเป็นที่รักที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว ขอกราบอนุโมทนาบุญนะครับกับกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัวลีพัฒนพันธ์ครับ จากนั้นนะครับเป็นพิธีทอดพระป่าบำรุงวัดท่านประธานบุญพิธีนำโดยผู้แทนครอบครัวลีพัฒนพันธ์กัลยาณมิตรรัฐกัลยาณมิตรพเยาเนตรไทยกัลยาณมิตรอมนิตตันสมบุญ กัลยาณมิตรลอเรนซ์ดาบินกัลยาณมิตรอัญญาบุญนาค จากนั้นทุกท่านนะครับได้ร่วมกันถวายพระป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ ท่านประธานสงฆ์กล่าวคำพิจารณาพระป่าครับตามด้วยผู้มีบุญร่วมกันถวายบริวารพระป่าแด่คณะสงฆ์ จากนั้นนะครับทุกๆท่านได้ร่วมกันถวายบริวารพระป่าต่างๆนะครับอันได้แก่ปัจจัยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นต้น ตามด้วยนะครับผู้มีบุญทุกท่านได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากท่านประธานสงฆ์ และในวันนั้นนะครับสาธุชนผู้มีบุญลูกหลานของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านครับได้พร้อมใจกันในการจัดการประกอบปุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา เพื่อนึกน้อมถึงพระคุณของมหาปูชนียาจารย์ และจะได้นำมานะครับซึ่งความไม่ประมาทแก่ชีวิตที่จะได้ติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมอนุโมทนาบุญนะครับนี่คือภาพกิจกรรมงานบุญจากซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาครับ ยังคงอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับมาต่อกันที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีสวดมนต์นะครับแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์รวมไปถึงผู้ประสบอัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้นะครับในเขตเมืองของลอสแองเจลิสครับ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนะครับได้จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาโดยคณะสงฆ์จำนวนเจ็ดรูปจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียเมืองอาซูซารัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ได้ประกอบพิธีแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่สูญเสียจากชีวิตนะครับ ที่สูญเสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าอีตัน ซึ่งก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาได้เผาผลาญใจกลางเมืองออตาดีนาซึ่งอยู่ห่างจากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียไม่ถึง ยี่สิบ ไมล์ครับ โดยคุณแครีเมเยสเจ้าของร้าน Steve Pet Store ซึ่งมีสัตว์เลี้ยงตายไปมากกว่า สี่สิบ ตัวครับถูกไฟไหม้หมดสิ้น ได้กราบรัตนาคณะสงฆ์นำโดยพระครูโสธิธรรมวิเทศในการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์อุทิศบุญให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เสียชีวิตไป โดยมีพนักงานและลูกค้าของร้านมากกว่า สามสิบ คนที่มาร่วมประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ รวมถึงสัตว์ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับซึ่งงานนี้นะครับช่วยให้ชาวเมืองอัลตาดีนาหลายคนรู้สึกคลายความโศกเศร้าแล้วก็ปลอบโยนใจแก่พวกเขา ที่ไม่เพียงแต่สูญเสียสัตว์เลี้ยงเท่านั้นครับแต่ยังสูญเสียบ้านแล้วก็แหล่งทำมาหากินจากไฟไหม้ด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับนี่คือภาพกิจกรรมของทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับเช่นเคยจะได้นำสถิติ สิบ อันดับแรกของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันผ่านทางช่วง Top สิบ ครับ ท็อป สิบ นะครับในเขตพื้นที่จากทั่วประเทศก่อนเลยนำมาอันดับที่หนึ่งครับนั่นก็คือจังหวัดศรีสะเกษอันดับที่สองจังหวัดกำแพงเพชรอันดับที่สามจังหวัดมหาสารคามอันดับที่สี่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับที่ห้าจังหวัดหนองคายอันดับที่หกจังหวัดสกลนครครับอันดับที่เจ็ดจังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่แปดจังหวัดกาฬสินธุ์อันดับที่เก้าจังหวัดสิงห์บุรีและอันดับที่สิบจังหวัดแพร่ครับ ส่วนยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับในครั้งนี้มาติดตามที่ต่างประเทศกันบ้างครับอันดับที่หนึ่งคือวัดพระธรรมกายฟลอริดาครับอันดับที่สองวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียอันดับที่สามวัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์อันดับที่สี่วัดพระธรรมกายไต้หวันอันดับที่ห้าวัดภาวนานางาโนอันดับที่หกวัดพระธรรมกายนอร์เวย์อันดับที่เจ็ดวัดพระธรรมกายปาล์มบีชอันดับที่แปดวัดพระธรรมกายบริสเบนอันดับที่เก้าวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนและอันดับที่สิบวัดพระธรรมกายเพเนลัสครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านมาพร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครับฉลองชัยชิตังเมในครั้งนี้เราจะนำไปสู่ทุกท่านที่เป้าหมายของการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับนั่นก็คือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จบครับในวันมาฆบูชาวันมหาสมาคมนะครับปีนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้สวดแล้วส่งยอดกันได้นะครับที่ for brighter world dot com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร เอฟ บี ดับเบิลยู ครับ บุญต่อไปครับบุญสุวรรณรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์เพื่อรังสรรค์พระมหาธรรมกายเจดีย์อันประกอบด้วยองค์พระธรรมกายประจำตัวภายนอก สามแสน องค์ให้เป็นสีทองอร่ามนะครับร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ทางช่องทางการทำบุญออนไลน์นะครับ โดเนท ที เค ซีเมน ก็ได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่งพัน ครับ ข่าวต่อไปครับในวันมาฆบูชาวันมหาสมาคมนี้มาฆปุรณมีบูชามาพร้อมใจกันจุดโคมมาฆประทีปถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปีวัดพระธรรมกายด้วยนะครับศูนย์กลางพิธีจัดขึ้นณเบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวมีการถ่ายทอดสดด้วยครับ ข่าวสารงานบุญต่อไปเชิญชวนท่านชายนะครับเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย แปดสิบเอ็ด ปีครับ โดยจะมีการจัดกิจกรรมนะครับที่หมู่บ้านบรรลุธรรมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีอบรมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง สิบสอง พฤษภาคมโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด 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 หก เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด สอง สอง หรือหยิบโทรศัพท์มือถือของท่านแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลยครับ อีกหนึ่งโครงการนะครับเชิญน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับเข้าร่วมโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบสอง ครับ ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage ของทางโครงการได้โดยพิมพ์คำว่าโครงการบวชอุปสมบทระดับอุดมศึกษาครับ ไลน์ Official นะครับเพิ่มเพื่อนกันได้นี่ก็คือ แอท ไอ บี เอส Club แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับที่ปรากฏบนหน้าจอ คือ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สาม สอง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สี่ หรือหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าว BoonNews ในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage BoonNews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าว BoonNews Zoom ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี นอกจากนี้มีการออกอากาศผ่านทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวเลยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับความว่า อนุปาเยนะอัตถังอิชติโสวิหันยติ ผู้ปรารถนาผลด้วยวิธีที่ผิดย่อมเดือดร้อน รณกร เอี่ยมกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ